เมย ฉันมีเรื่องอยากจะบอกอะ
อืม
พอดีว่า ฉันเอารูปแกไปเล่นแอปหาคู่มา ตอนนี้แกมีแฟนแล้วนะ
ตาล
แกแต่ว่าเขาหล่อมากเลยนะ แล้วก็นิสัยดีมากด้วย นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันจะหารูปให้ดู
แกทำแบบนี้กับฉัน ได้ ได้เลย รอ แล้วคุยกันมากี่เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือนแล้ว แล้วตอนเนี้ยเขาก็จะจดทะเบียนสมรสกับแกแล้ว
ไอ้น้ำตาลแกทำไมแก
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ แค่อยากให้เพื่อนมีแฟนอะ
เอาดีมากเลยเพื่อน ต่อไปเนี้ยฉันก็จะไม่ได้ยินเสียงแม่บ่นแล้วว่าเมื่อไหร่จะต้องได้แต่งงาน แล้วไปจดทะเบียนกี่โมงอะ
อีก1 ชั่วโมง
ชั่วโมง โอเคงั้นฉันไปก่อนนะ จะรีบไปมีแฟนไปมีสามี ขอบใจมากนะจ๊ะ นี่นายสรศักดิ์ ตอนนี้เราสองคนก็ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วนะ หลังจากเนี้ยก็แยกย้าย นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ เพราะที่ฉันมาจดทะเบียนสมรสกับนายเนี่ย เป็นเพราะว่าฉันเบื่อที่จะทนฟังแม่บ่นเต็มทีแล้ว แม่บ่นทุกวันเลยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน เมื่อไหร่จะมีแฟน แต่ตอนเนี้ยฉันมีครบทุกอย่างแล้ว นายก็ไปใช้ชีวิตของนาย ส่วนฉันเนี่ยก็จะไปใช้ชีวิตของฉัน โอเคนะ นี่ ก็ถึงเวลาทำงานของฉันละ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย นายเองก็ไปทำงานด้วยใช่ปะ
เดี๋ยวครับ คือผมว่างอ่ะ ผมหมายถึงผมว่างงานนะครับ
ไม่มีงานทำเหรอ
ใช่ครับ
งี้ก็ลำบากน่าดูสิ งั้น นายก็มาอยู่บ้านฉันก่อนไหมล่ะ นายก็ช่วยออกค่าน้ำค่าไฟ ก็คงจะพอไหวใช่ไหม
ไหวครับ
นี่กุญแจบ้านนะ เราสองคนมีไลน์กันแล้ว งั้นเดี๋ยวไว้ฉันจะส่ง location ให้ละกัน
ครับ
ไปทำงานแล้วนะ
ไงน้องชาย อ้าว แล้วไหนว่าน้องสะใภ้ฉันอะ นี่ฉันกำลังจะไปซื้อบ้านเพื่อให้แกสองคนย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเลยนะ นี่ นี่ฉันเตรียมเอกสารไว้ให้เมยเซ็นยกบ้านให้เมยเลยนะแล้วอยู่ไหนอะ
ใจเย็นก่อนพี่ คือว่าตอนเนี้ย เมยเขาไม่รู้อะ ว่าบ้านเรามีฐานะ
อ่ะกลับด้วยกันเปล่า
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ออกกำลังกิน
ฮะ
ก็ออกกำลังกายไปด้วยกินไปด้วยมันจะได้ไม่อ้วนไง แล้ว ทำไมมีแต่ของแบรนด์เนมอ่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่าที่เงินหมดเนี่ยเอาไปซื้อของพวกนี้หรอ
เปล่าซะหน่อย นี่มันเป็นแค่ของมิลเลอร์เกรดเออะ
จริงเลยนะ
ฮัลโหลเมย แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีเนี่ยไม่อยากอุ้มหลานแล้วนะ
หนูมีแฟนแล้วแล้วก็จดทะเบียนสมรสแล้วด้วยค่ะ นี่
ฮะ จดทะเบียนสมรสแล้วเหรอ
เออ
ใช่แล้วครับ คือผมเป็นคนอยากจดทะเบียนสมรสเองครับ เพื่อ ที่จะให้เมยเขามั่นใจว่าผมรักเขาจริงครับ แม่ครับ ส่วนเรื่องแต่งงานนะแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมจะจัดงานแต่งงานให้ยิ่งใหญ่ให้สมเกียรติของเมยแล้วก็แม่เลยครับ งั้นเดี๋ยวผมจะไปสู่ขอเมยกับแม่ให้ถูกต้องตามประเพณีนะครับ
ฮะ
โอเคได้เลย ไว้เจอกันนะ ลูกเขยสุดที่รัก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ ไปพูดแบบนั้นกับแม่ได้ไงเนี่ย
ก็คุณไม่อยากฟังแม่คุณบ่นแล้วไม่ใช่หรอ ก็ จัดงานแต่งจริงๆไปเลยสิ เดี๋ยวผม จะนัดทางครอบครัวผมเหมือนกัน
งั้น ฉันออกกำลังกินต่อละ เดี๋ยวจะใส่ชุดแต่งงานไม่สวย
คุณสวยที่สุดสำหรับผมอยู่แล้วแหละ ฮัลโหลพี่บอย
ว่าไง
อาทิตย์หน้า เรามีนัดทานข้าวกับครอบครัวเมยนะ พี่ก็อย่าแต่งตัวเวอร์ให้เมยเขาจับได้ล่ะ
เออ เดี๋ยวแต่งเบาๆไป
โอเคครับ
พี่บอย ผมบอกแล้วไงว่าอย่าแต่งตัวเวอร์อะ นี่ก็เบาแล้วนะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณบอย ทำไมคุณบอยมาก่อนเวลาขนาดนี้ล่ะคะ
ก็ฉันอดดีใจแทนน้องชายของฉันไม่ได้นะสิ ก็เลยต้องมารอ
ไหน ใครเหมาร้านนี้ ฉันก็มีคุยงานกับลูกค้าเหมือนกันนะ อ้าวเมย มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ฉันมาทานข้าวกับครอบครัวน่ะ
แล้ว นั่นใครหรอ
สามีของฉันเอง
ตายแล้ว นี่เธอแต่งงานแล้วหรอ ฉันนึกว่าผู้หญิงหน้าตาแบบเธอเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ได้แต่งงานแล้วซะอีก นึกว่าจะได้ขึ้นคานไปซะละ แล้ว สามีของเธอทำงานอะไรหรอ
คือเขาว่างงานอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงาน
ว้าย ตายซ้ำตายซ้อน นี่ จะมีผัวทั้งทีเนี่ย ฉันนึกว่าเธอจะมีผัวรวยๆ เป็นมหาเศรษฐีซะอีก กับมีผัวจน แม้แต่งงานยังไม่มีจะทำเลย งั้น ร้านเนี้ย ฉันขอเหมานะ เพราะว่าวันนี้ฉันมีคุยงานกับลูกค้า
ได้ยังไงอ่ะ ฉันมาถึงก่อนนะ ทำไมฉันต้องให้เธอด้วยเนี่ย
เมย นี่เธอคงยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าร้านอาหารร้านเนี้ย เป็นร้านอาหารของ Action Restaurant เลยนะ อาหารของเขาแพงมาก แล้วถ้าจะเหมาร้านเนี้ย ขั้นต่ำเนี่ย หลักแสนเลยนะ พวกเธอมีปัญญาจ่ายเหรอ
100,000 บาทเลยเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ ผมจ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
น้ำหน้าแบบนี้มีปัญญาจ่ายด้วยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อพอดีเลยค่ะ คุณคือผู้จัดการร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณคะ ช่วยไล่เนี่ย สามตัวนี้ออกไปจากร้านหน่อยค่ะ พวกมัน จนไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
ผมว่าคนที่ต้องออกไปอ่ะ คือคุณมากกว่านะครับ
อะไรกันคะ ทำไมฉันต้องออกไปด้วย แล้วนี่ก่อนที่จะไล่ฉันเนี่ย ช่วยแหกตาดูหน่อยค่ะ ว่าชุดของฉันเนี่ย มันดูดีแค่ไหน
คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ คือคุณแน็ก ท่านประธานของบริษัท Action Group ส่วนคนนั้นที่แต่งตัวหล่อๆคือคุณบอย เป็นเจ้าของ Action Group คนที่ควรออกไปคือคุณผู้หญิงมากกว่าครับ การกระทำของคุณในวันนี้ ร้านของเราไม่ต้อนรับครับ เชิญครับ
เออ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกคุณว่า ผมเป็นประธานบริษัทอะ
ฉันเองก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกันค่ะ คือ คนที่คุณแน็กต้องแต่งงานด้วยอ่ะไม่ใช่ฉันหรอกนะคะ แต่เป็นเพื่อนฉันต่างหากอ่ะ ฉันขอโทษนะคะ
เรื่องนั้นผมรู้อยู่แล้วล่ะครับ
อะไรนะคะ
ก็ คุณน้ำตาลเนี่ย เขาเป็นพนักงานในบริษัทผม ส่วนคุณ ก็เป็นเพื่อนของคุณน้ำตาล ผมเห็นคุณชอบไปส่งคุณน้ำตาลทำงานบ่อยๆ ผมก็เลย วานคุณน้ำตาลให้ทำแบบนั้นไป จริงๆคุณ คือคนที่ผมอยากแต่งงานด้วยจริงๆนะครับ
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตาทำฉันให้ไว้วัน ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กันมันสั่นไปทั้งใจ ภาพเธอข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธออุ้มไว้แกล้งทำซ้ำอ้อยสุดแล้วก็สุดแล้วใจ แค่ได้มันโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน เป็นไปได้ไหมอยากได้หัวใจเธอมาครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใครได้ไหมอยากทดลองมาเป็นคู่กันบอกรักกันไม่สำวันไม่แค่เธอและฉันแค่คิดก็ทำให้ฉันนั้นชื่นใจ โอนอหนูเก่งเก่งแต่คิดเก่งแต่ฝันไปเองคงจะดีคงจะดีจะมีเธออยู่อยู่ที่ฉันเป็นคนยาก